สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะไปเยี่ยมชมพระมหาเจดีย์มหารัชมงคล ณ วัดปากน้ำภาษีเจริญ ต่อจากคลิปที่แล้วค่ะ วันนี้ขึ้นมาที่ชั้นสองนะคะ ตรงนี้จะเป็นห้องนั่งสมาธิ ห้องไหว้พระนมัสการพระรัตนตรัยนะคะ พอขึ้นชั้นสองมา แล้วก็จะมาสวดมนต์นั่งสมาธิกันที่ห้องเนี้ยค่ะ ชั้นสอง แล้วก็จะสวดมนต์ไหว้พระขอพร นั่งสมาธิสักห้านาทีสิบนาทีนะคะ หลังจากเดินทางมาเหนื่อยๆค่ะ บรรยากาศนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะขึ้นชั้นสามค่ะ ตรงนี้จะเป็นห้องสังฆคุณารมณ์นะคะ เป็นให้เรามาเยี่ยมชมอารยธรรมประเพณี ชมที่ไปที่มาของจุดกำเนิดของวัฒนธรรมของเมืองไทยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นอ่าเนี่ยนะคะ ที่มาของการกำเนิดของวัฒนธรรมไทย มีราชวงศ์อู่ทอง ราชราชวงศ์สุพรรณบุรี ราชวงศ์สุโขทัย ราชวงศ์ปราสาททอง ราชวงศ์บ้านภูนะคะ ตรงนี้จะเป็นฝั่งธนบุรี หลังจากที่เสียกรุงศรีอยุธยาเสร็จแล้ว กรุงธนบุรี ก็จะกอบกู้ราชธานี เป็นจุดกำเนิดของวัฒนธรรมประเพณีไทยค่ะ มาเยี่ยมชมพระพุทธรูปปางสมาธิ เกศดอกบัวตูม หน้าตักกว้าง สี่สิบ เมตร สูง หกสิบเก้า เมตร สร้างระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ณ วัดปากน้ำภาษีเจริญ กรุงเทพมหานครกันนะคะ Welcome to เมืองไทยค่ะ